แต่คำทำนายอื่นเนี่ยมันก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย และรวมไปถึงคำทำนายของการเดินทางข้ามเวลา การเดินทางไปนอกโลก และมนุษย์ต่างดาวก็มีเช่นกันครับ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับและวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอังคาร 18 นาฬิกาตรงแบบนี้กับหลอนไทยศาสตร์นั่นเองครับผมต้องบอกเลยว่ารายการวันอังคารของเราเนี่ยเดือดมากๆเลยนะครับบางคนอาจจะยังตามไม่ทันแต่ตอนนี้วันอังคารของเรามีถึง3รายการด้วยกันสลับกันอยู่ทั้งนักสืบเอฟหลอนไทยศาสตร์และรวมไปถึงอาจารย์เอฟนะครับโอ้ต้องบอกเลยว่าเราจะสลับวนเวียนแบบนี้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เปลี่ยนอรรถรสกันบ้างข้อมูลที่เราหามาได้อาจจะไม่ใช่แนวผีตลอดไปแล้วตอนนี้ความบันเทิงและอะไรที่มันว้าวๆเราก็จัดให้คุณผู้ชมแล้วนะครับผมซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมพูดไปในคลิปว่าเป็นหลอนไทยศาสตร์ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือรายการอาจารย์เอฟเว้ยแต่ตอนนั้นผมป่วยผมก็รู้สึกว่าผมอาจจะเบลอๆแล้วก็พูดผิดไปยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยโดยสัปดาห์นี้นะครับเราจะเป็นรายการหลอนไทยศาสตร์แบบเต็มตัวเลยซึ่งหลอนไทยศาสตร์ของเราในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่ามันจะไทยมันก็ไม่ไทยนะแต่ว่าคุณผู้ชมทางบ้านอ่ะขอมาเยอะมากแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากรู้มากเลยเกี่ยวกับคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของโลกอนาคตของประเทศไทยเราจะเป็นยังไงเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยก็เลยคอมเมนต์และขอเรื่องนี้มาเยอะมากซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้นั่นก็คือเรื่องราวของคำทำนายของนอสตราดามุสนั่นเองครับซึ่งผมก็คิดว่าเฮ้ยตอนแรกจะเอาไปทำเป็นหลอนสุดสัปดาห์แต่ว่า มันจะอีกนานไปหรือเปล่าเอาเป็นว่าเอามาทำในลงในหลอนไทยศาสตร์นี่ละกันผมก็ทำให้เป็นเวอร์ชันแบบไทยๆเลยละกันครับคุณผู้ชมซึ่งข้อมูลที่ผมรวบรวมมาในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราจะขุดลึกตั้งแต่ประวัติของนอสตราดามุสยันมาถึงคำทำนายที่น่าทึ่งของเขาเลยละกันครับเอาเป็นว่าน่าสนใจมากๆขนาดนี้เพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันรบกวนคุณผู้ชมนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับนอสตราดามุสนะครับโอ้ถ้าพูดชื่อมาผมว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วว่านอสตราดามุสเนี่ยเขาเป็นนักดาราศาสตร์นักโหราศาสตร์ที่ทำนายเรื่องราวของอนาคตไว้ว่าจะเกิดเหตุการณ์นู้นว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะรู้กันแบบนี้และต้องบอกเลยว่านี่เป็นความรู้ที่ผิวเผินมากๆเพราะจริงๆแล้วนอสตราดามุสเนี่ยถ้าเอาตามข้อมูลของวิกิพีเดียเลยนะครับนอสตราดามุสเนี่ยเขาเป็นคนเมื่อประมาณ500 ปีก่อนเขาเกิดในเดือนธันวาปี 1503 ประวัติในวัยเด็กเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆแต่ถ้าเอาตามข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยก็เหมือนเด็กทั่วไปนั่นแหละแต่เขาจะแตกต่างจากเด็กทั่วไปนิดนึงตรงที่ว่านอสตราดามุสในวัยเด็กเนี่ยเขาเป็นคนหัวค่อนข้างที่จะดีมากๆคิดไว คำนวณไวแล้วก็เรียนเร็วกว่าคนธรรมดาทั่วไปอีกด้วยพูดตรงๆก็เหมือนเด็กที่มีความพิเศษในด้านของการเรียนรู้ประมาณนั้นแหละและด้วยความเก่งรอบด้านตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เขาเนี่ยเรียนเรียนเรียนและโตมากลายเป็นแพทย์ในที่สุดในยุคนั้นนั่นเองครับใช่ครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับเขาเป็นแพทย์ในยุคนั้นครับคืออย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักนอสตราดามุสมาจากว่าเขาเป็นนักทำนายเป็นหมอดูเป็นนักโหราศาสตร์นักดาราศาสตร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงชีวิตแรกของเขาอ่ะเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะจริงๆแล้วนอสตราดามุสเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่หมอดูแต่ในช่วงชีวิตแรกนั้นเขาเป็นหมอหรือว่าเป็นแพทย์จริงๆและมีผลงานเยอะพอสมควรเลยด้วยและถ้ายกตัวอย่างผลงานเด่นๆของเขาเนี่ยก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเรื่องของการรักษากาฬโรคนั่นเองครับคือต้องย้อนความกลับไปในยุคของนอสตราดามุสเมื่อประมาณ500 ปีแล้วเลยต้องขอบอกเลยว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เลวร้ายที่สุดในโลกยุคหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้เพราะยุคนั้นเนี่ยได้มีโรคร้ายเกิดขึ้นมาหนึ่งโรคนั่นก็คือเรื่องของ Black Death หรือว่าโรคกาฬโรคนั่นเองต้องบอกเลยว่าโรคนี้เนี่ยคือไม่มียารักษาอุปกรณ์ทางการแพทย์และวิทยาการต่างๆเนี่ยยังไม่เข้าถึงในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าโรค Black Death หรือว่ากาฬโรคเนี่ยคือมันแพร่กระจายไปทั่วโลกจริงๆและทำให้ประชากรโลกเนี่ยลดฮวบอย่างน่าเหลือเชื่อเลยและณตอนนั้นเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปคือวิทยาการทางการแพทย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งอุปกรณ์ยารักษาเนี่ยมันก็ยังไม่มีและยังไม่มีการวิวัฒนาการทางด้านการแพทย์สักเท่าไหร่ตอนนั้นเนี่ยเขาเลยรักษาด้วยความเชื่อและความรู้ที่เขามีเพียงเล็กน้อยเพียงเท่านั้นโดยการแพทย์ในสมัยนั้นเนี่ยเขาเชื่อกันว่ากาฬโรคเนี่ยมันคือโรคเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดและระบบเลือดซึ่งก็คือพูดง่ายๆให้เห็นภาพก็คือเหมือนกับว่ามันมีเลือดเสียในร่างกายเยอะจนทำให้มันเกิดเป็นโรคแบบนี้เขาก็เลยมีวิธีการรักษาตามความเชื่อของเขาในยุคนั้นเลยนั่นก็คือเขาจะทำการเจาะเลือดให้เลือดเสียเหล่านี้เนี่ยมันไหลจนหมดตัวนั่นเองและถ้าเกิดเลือดเสียเหล่านี้ไหลจนหมดตัวแล้วเขาเชื่อว่านั่นก็คือการสิ้นสุดของกาฬโรคซึ่งต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นวิธีที่พูดตรงๆก็คือมันผิดมหันต์มากๆและมีเพียงแค่นอสตราดามุสคนเดียวเท่านั้นที่เขาเถียงต่อวงการแพทย์ในยุคนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่วิธีการรักษาแต่นี่คือวิธีการ คนให้เร็วขึ้นนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตามความรู้สึกและความ make sense ของเราอ่ะคือร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำซะส่วนใหญ่แล้วก็น้ำเหล่านั้นเนี่ยมันก็คือเป็นองค์ประกอบของเลือดคือการปล่อยให้เลือดไหลหมดตัวคือยังไงมันก็ต้องเสียชีวิตอยู่แล้วนึกภาพออกไหมครับแต่แนวคิดในยุคนั้นน่ะคือเขาต้องการที่จะปล่อยเลือดเสียออกจากร่างกายไงแต่การที่จะปล่อยเลือดเสียออกจากร่างกายเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเลือดที่เราเจาะออกมาหรือมามันคือเลือดเสียหรือมันคือเลือดดีแล้วถ้าเลือดหมดร่างกายอ่ะคือยังไงมันก็ต้องเสียชีวิตอยู่แล้วนึกภาพออกไหมครับนั่นเลยทำให้นอสตราดามุสเนี่ยเขาเลยออกมาคัดค้านเรื่องนี้และเปลี่ยนวิธีการรักษาให้มันแปลกกว่าคนอื่นเลยนั่นก็คือเขาจะเน้นไปในด้านของการรักษาความสะอาดกินอาหารที่ปรุงสุกอยู่เสมอนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคนฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวิธีการมาดู basic จังเลยมันเป็นวิธีการรักษายังไงล่ะแล้วโรคมันหายจริงเหรอต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่วิธีการรักษาโรคแต่นี่คือวิธีการป้องกันตัวนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าวิธีการรักษาโรคเนี่ยคือตอนนั้นมันก็ยังไม่มีอย่างที่ผมบอกไป แต่นอสตราดามุสเนี่ยเขาก็เลือกที่จะหาวิธีการป้องกันตัวเพื่อให้โรคเหล่านี้เนี่ยมันชะลอการทำลายร่างกายไปมากขึ้นเรื่อยๆและณตอนนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่าเขาทุ่มเทแรงกายและแรงใจหมกมุ่นกับทำการวิจัยและค้นคว้าหายารักษาป้องกันโรคนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าตลอดเวลาทั้งชีวิตของเขาเนี่ยได้ทำการเขียนและวิเคราะห์ยาออกมาเยอะแยะมากมายจนกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเขียนและวิเคราะห์ออกมาหรือข้อมูลต่างๆเนี่ยกลายเป็นต้นฉบับตำราแพทย์และยาต่างๆตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันเลยครับต้องบอกเลยว่าในตอนแรกนั้นทุลักทุเลพอสมควรแต่เขาก็ประสบความสำเร็จจนได้แล้วสุดท้ายนี้เขาก็เลยเป็นแพทย์ที่โด่งดังที่มีนามว่านอสตราดามุสนั่นเองซึ่งเท่าที่คุณผู้ชมฟังดูแล้วเนี่ยเอ้าเฮ้ยสรุปนอสตราดามุสไม่ใช่หมอดูเหรอเขาเป็นหมอเขาเป็นแพทย์เหรอครับเอาจริงๆในตอนแรกอย่างที่ผมบอกไปคือช่วงชีวิตแรกเขาอะเป็นแบบนี้จริงๆแต่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงและผันเปลี่ยนในช่วงชีวิตหลังของเขาครับเนื่องจากว่าได้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่นอสตราดามุสเนี่ยเขาจะต้องกลับบ้านเกิดณตอนนั้นเนี่ยได้มีบันทึกว่าเขากลับบ้านเกิดประมาณปี 1547 ซึ่งต้องบอกเลยว่าบ้านเกิดของเขาเนี่ยก็คือเป็นบ้านนอกเป็นชนบทเป็นแบบโอ้โหอะไรที่มันทุรกันดารน่ะคือในเมืองเนี่ยการรักษาโรคต่างๆเนี่ยว่าทันสมัยที่สุดก็คือเรื่องของการกรีดเลือดแล้วก็มีหมอใช่ไหมแต่คือทางต่างจังหวัดหรือว่าทางชนบทเนี่ยคือการแพทย์แทบเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้เขาจะรักษาด้วยวิธีการภูมิปัญญาชาวบ้านหรือวิธีการตามความเชื่อของแต่ละคนแต่ละหมู่บ้านที่เขาเชื่อกันซึ่งต้องบอกเลยว่านอสตราดามุสเนี่ยในขณะที่เขากลับบ้านไปนั้นเขาสังเกตเห็นเลยว่าหมู่บ้านเขาเนี่ยไม่มีวิทยาศาสตร์ไม่มีการแพทย์หรือไม่มีอะไรเกี่ยวกับด้านนี้เลยสักนิดนึงเลยมีแต่ภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็ความเชื่อซึ่งในตอนแรกเนี่ยทางคนของหมู่บ้านเนี่ยก็คิดว่าแบบเอ้ยนอสตราดามุสเนี่ยกลับมาคงจะแบบมาดูถูกมาเหยียดหยามว่าเราไม่มีวิทยาศาสตร์เราไม่มีความรู้ทางการแพทย์ก็คงจะโดนแบบโดนมองแรงอะไรอย่างนี้แต่กลายเป็นว่าพอนอสตราดามุสกลับมาเนี่ยเขากลับเปิดใจให้กับเรื่องของโหราศาสตร์และดาราศาสตร์ที่แบบเป็นเรื่องของชนชั้นพื้นเมืองที่เขาสนใจกันเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาเปิดใจถึงขั้นที่ว่าเขาต้องการจะศึกษาโหราศาสตร์และดาราศาสตร์ให้ลึกถึงกระดูกดำหรือว่าแบบแก่นแท้ของมันเลยว่ากันว่าตามบันทึกเนี่ยคือบางวันของนอสตราดามุสเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนอกจากนั่งสมาธิและศึกษาเรื่องของโหราศาสตร์ดาราศาสตร์อยู่ในห้องคนเดียวแบบไม่ออกไปไหนเลยครับซึ่งนั่นเนี่ยก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีศรัทธาในนอสตราดามุสที่กลับมาบ้านเกิดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะถามว่าเอ้าเฮ้ยแล้วทำไมนอสตราดามุสที่เขาเป็นแพทย์ถึงมาเปิดใจเรื่องของความเชื่อล่ะตรงนี้ต้องบอกตรงๆว่าความคิดเขาค่อนข้างที่จะแปลกกว่าคนอื่นก็คือเขาเนี่ยรู้สึกว่าโลกเหล่านั้นยังมีอะไรที่ยังไม่ค้นหาและยังเป็นคำตอบได้อีกมากมายเพราะฉะนั้นจะบอกว่าทางการแพทย์เป็นสิ่งเดียวที่สามารถยืนยันในการรักษาคนได้ไหมมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาเลยคิดว่าโหราศาสตร์หรือดาราศาสตร์ก็อาจจะมีวิธีหรือแนวคิดที่แตกต่างกันออกไปแต่สามารถมีคำตอบ และใช้งานได้จริงในชีวิตจริงก็เป็นได้ครับนั่นเลยทำให้เขาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในตอนที่นอสตราดามุสนั้นเขากำลังศึกษาอยู่เนี่ยเขาก็เริ่มเข้าถึงโหราศาสตร์และดาราศาสตร์มากขึ้นสุดท้ายแล้วนอสตราดามุสเนี่ยเขาก็เลยได้สร้างปฏิทินโหราศาสตร์ขึ้นมาในฉบับแรกในปี 1550 ได้เลยนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็น timing ที่ค่อนข้างดีและเป๊ะมากๆเพราะในยุคนั้นเนี่ยโหราศาสตร์และดาราศาสตร์เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นและคนเนี่ยเริ่มมีความสนใจมากขึ้นเพราะมันเป็นอะไรที่ใหม่ซึ่งต้องบอกเลยว่าพอเขาเขียนปฏิทินฉบับแรกเสร็จออกมาเสร็จปุ๊บต้องบอกเลยว่าความนิยมของนอสตราดามุสและความเลื่อมศรัทธาเนี่ยคือแพร่กระจายกันอย่างรวดเร็วมากจนใช้คำว่าทั่วฝรั่งเศสรู้จักนอสตราดามุสหมดเลยก็ว่าได้และที่สำคัญกว่านั้นคือหลังจากที่เขามีชื่อเสียงตรงนี้ไปเสร็จแล้วปุ๊บคนเนี่ยก็เรียกร้องว่าแบบเฮ้ยอยากได้ปฏิทินอีกจังเขียนออกมาได้ไหมอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตมีคำทำนายอะไรน่าสนใจบ้างต้องบอกเลยว่าพอมีแรงผลักดันจากคนที่เรียกร้องมาเยอะๆเข้าหลังจากนั้นเพียงแค่5ปีเท่านั้นนอสตราดามุสเขาก็ได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาจนสำเร็จจนได้โดยหนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่า The Prophecy หรือการทำนายอนาคตของโลกนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเอาตามข้อมูลที่มีบันทึกไว้นะเขาบอกว่า The Prophecy เนี่ยถือว่าเป็นหนังสือที่โด่งดังที่สุดในโลกของนอสตราดามุสเลยก็ว่าได้เนื่องจากว่า The Prophecy หรือว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่มีการเขียนคำทำนายของเขาเอาไว้หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปเป็นแบบหลายร้อยปีเลยนั่นเลยทำให้คนหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าเฮ้ยอนาคตของโลกอนาคตของประเทศเขาจะออกไปทางหัวจะออกไปทางก้อยหรือจะเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องบอกเลยว่าความสนใจเนี่ยถูกเพ่งเล็งไปแบบทั่วฝรั่งเศสเลยแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเขียนหนังสือของนอสตราดามุสตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้เขียนบอกนะว่าจะเกิดเหตุการณ์นู้นจะเกิดเหตุการณ์นี้แต่คำทำนายของเขาเนี่ยจะถูกเขียนออกมาในรูปแบบของบทประพันธ์หรือว่าคำเปรียบเปยให้คนที่อ่านเนี่ยได้มาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่ามันตรงจริงหรือไม่นั่นเลยทำให้คนเนี่ยยิ่งสนใจว่ามันแบบลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่มีการตีพิมพ์ The Prophecy ออกไปแล้วปุ๊บโอ้โหการตอบรับเนี่ยกลับมามหาศาลมากออกมากี่เล่มก็ขายหมดคนที่ซื้อกลับไปเนี่ยก็เอาไปตีความว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคำประพันธ์ของนอสตราดามุสเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งต้องบอกเลยว่าผลที่ออกมาคือหลังจากที่ตีความไปแล้วคนบอกว่ามีความแม่นมากกว่า 95% หรืออาจจะ 100% เลยก็ว่าได้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ศรัทธาแล้วก็เลื่อมใสในนอสตราดามุสเนี่ยคือยังไงเขาก็เชื่ออยู่แล้วล่ะแต่สำหรับบางคนที่เขาไม่ได้เชื่อเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับแบบการทำนายอนาคตเหล่านี้เขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝันแต่เรื่องเพ้อฝันตรงนี้เนี่ยมันก็ถูกลบล้างด้วยคำทำนายที่ถูกเขียนไว้ในหนังสือเหล่านี้อีกถ้าเอาเหตุการณ์แบบใหญ่ๆเลยนะถึงขั้นที่ว่าทำให้เขาเนี่ยมียศถาบรรดาศักดิ์และถูกอัปเกรดตัวขึ้นไปเลยอ่ะนั่นก็คือเหตุการณ์ของคำทำนายพระมเหสีของพระเจ้าเฮนรี่ที่2หรือ คำทำนายของแคทเธอรีนเดอเมดิซีนั่นเองครับโดยจุดเริ่มต้นของคำทำนายตรงนี้เนี่ยมันได้มาจากชื่อเสียงอันโด่งดังของนอสตราดามุสที่มันแบบแพร่กระจายไปในช่วงแรกเนี่ยมันได้ไปเข้าตาของควีนแคทเธอรีนเข้าสุดท้ายแล้วนางเลยได้เชิญนอสตราดามุสเนี่ยเข้ามาทำนายดูดวงให้กับลูกสาวของนางจนกลายเป็นว่าคำทำนายต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันดันดีหมดเลยและมันดันเกิดขึ้นตรงเป๊ะทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับนั่นเลยทำให้ควีนเนี่ยยิ่งชอบนอสตราดามุสเข้าไปใหญ่สุดท้ายแล้วนางก็เลยได้แต่งตั้งและให้นอสตราดามุสเนี่ยได้มาประจำตำแหน่งอยู่ที่พระราชวังเป็นในนามของหมอดูโหราศาสตร์และในนามของแพทย์ประจำพระราชวังอีกด้วยครับซึ่งต้องบอกเลยว่านั่นน่าจะเป็นยุคที่พีคที่สุดของนอสตราดามุสแล้วก็ว่าได้เขาเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในพระราชวังอย่างหรูหราอลังการเลยแต่แล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนถึงวันวันหนึ่งครับในปี 1556 นอสตราดามุสเนี่ยไม่รู้อะไรดลใจให้เขาเขียนคำทำนายหนึ่งขึ้นมาซึ่งคำทำนายนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมให้ทีมงานเนี่ยขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าเขาเขียนไว้อะไรแต่คำทำนายนี้เนี่ยเมื่อแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้วจะแปลว่าราชสีห์หนุ่มจะแทงหน้าราชสีห์ผู้อาวุโสในสนามรบภายในศึกเดียวโดยราชสีห์หนุ่มนั้นจะตาราชสีห์ผู้อาวุโสผ่านกรงสีทองจนบาดเจ็บสาหัสก่อนที่ราชสีห์ผู้อาวุโสจะตายอย่างมานั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคำทำนายนี้เนี่ยใช้คำว่าได้สร้างความกังวลให้กับพระนางแคทเธอรีนเพราะณตอนนั้นเนี่ยคือเขาก็คงจะแปลกันไม่ยากหรอกเขาก็เปรียบว่าราชสีห์เนี่ยก็เหมือนแบบว่าหัวหน้าของสัตว์ป่าก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากพระเจ้าเฮนรี่ที่2ที่แบบว่าเป็นสามีของเขาซึ่งถ้าเกิดตีความออกมาเนี่ยมันก็จะแบบคล้ายๆกับว่าเขาอาจจะไปออกรบแล้วเกิดพลาดท่าจนทำให้แบบเสียชีวิตหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพระเจ้าเฮนรี่เนี่ยเขาไม่เชื่อและเขารู้สึกว่าเรื่องคำทำนายเรื่องโหราศาสตร์เหล่านี้เป็นเรื่องไร้สาระทางนอสตราดามุสเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้ห้ามอะไรแต่เขาก็ยังย้ำและเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าเอาอย่างนี้เขาไม่ขออะไรมากมายเขาขออย่างเดียวขอแค่ว่าอย่าเล่นกีฬาที่เขาขอหนึ่งอย่างเลยนั่นก็คือกีฬา jousting นั่นเองครับซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าอ่ะกีฬา jousting คืออะไร jousting นะครับคือกีฬายอดฮิตในยุคนั้นที่เขาเนี่ยจะเอาคนหรือว่าอัศวินเนี่ยมาขี่ม้าแล้วก็ใส่ชุดเกราะวิ่งสวนกันเอาอาวุธคล้ายๆกับทวนแหลมเนี่ยแทงอีกฝ่ายให้ตกม้าซึ่งถ้าใครตกม้าเนี่ยก็จะถือว่าเป็นผู้แพ้ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปคือไอ้กีฬา jousting เนี่ยคือมันโด่งดังมากในยุคนั้นเป็นกีฬาของพวกชนชั้นสูงเป็นกีฬายามว่างของพวกแบบคนที่มีแบบยศถาบรรดาศักดิ์อะไรประมาณนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนั้นพระเจ้าเฮนรี่ที่2อย่างที่ผมบอกไปเลยคือเขาไม่ฟังกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเพียงแค่3ปีหรือในปี 1559 เนี่ยมันก็ได้เกิดเหตุแบบคล้ายๆคำทำนายเกิดขึ้นนั่นก็คือพระเจ้าเฮนรี่ที่2นะครับได้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นในขณะที่เขาเนี่ยเล่นกีฬา jousting อยู่โดยอุบัติเหตุนั้นนะครับเกิดขึ้นโดยที่ฝั่งคู่ต่อสู้ของพระเจ้าเฮนรี่ที่2เนี่ยได้ทำการยกทวนแหลมเนี่ยมาสูงมากจนถึงขนาดที่ว่าทวนแหลมนั้นมันได้พลาดท่าแทงเข้าไปที่หมวกเกราะหรือว่าชุดเกราะอย่างรุนแรงแล้วมันเป็นจังหวะ timing ที่ค่อนข้างแย่มากๆก็คือไอ้หอกปลายแหลมตรงนั้นน่ะมันดันแทง ทะลุเข้าไปในช่องระหว่างลูกตาที่แบบมันเหมือนเป็นเกาะเป็นซี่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 คล้ายๆกรงอ่ะซึ่งตรงนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันได้เกิดบาดแผลฉกรรจ์อย่างรุนแรงเลยแต่ทีนี้เนี่ยพระเจ้าเฮนรี่ที่2เนี่ยเขาก็ไม่ได้เสียชีวิตณตอนนั้นเลยนะก็คือเหมือนกับยังมีชีวิตอยู่หัวใจก็ยังเต้นอยู่แต่อาการเนี่ยสาหัสมากๆแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ยื้อเวลาได้แค่10 วันเท่านั้นพระเจ้าเฮนรี่ที่2ก็เสียชีวิตในที่สุดนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเราฟังจากคำตีความหรือว่าคำทำนายของนอสตราดามุสเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันค่อนข้างตรงนะบอกว่าราชสีห์หนุ่มจะแทงราชสีห์ผู้อาวุโสในสนามรบเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็ถูกแทงผ่านกรงสีทองซึ่งก็คือแทงทะลุเข้าที่หน้าของราชสีห์อาวุโสจนเกิดบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ราชสีห์อาวุโสเนี่ยก็คือทรมานแล้วก็แบบตายในที่สุดอย่างทรมานเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่มีคำทำนายนี้เกิดขึ้นและเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนี่เลยเป็นเหตุการณ์แรกที่เป็น big event ที่ทำให้นอสตราดามุสเนี่ยโด่งดังมากกว่าเดิมหลายเท่านั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการทำนายที่โด่งดังของนอสตราดามุสเนี่ยนอสตราดามุสเขาก็ได้มีการทำนายอะไรไว้อีกมากมายซึ่งถ้าเกิดเอาคำทำนายที่อยู่ในหนังสือ The Prophecy เนี่ยคือมีมากกว่า 1,000 บทประพันธ์และต้องบอกเลยว่าการทำนายเขาเนี่ยค่อนข้างแม่นมากๆแต่คำว่าแม่นตรงนี้ก็ใช่ว่าจะถูก 100% นะเพราะจากการสำรวจแล้วก็มีการบันทึกข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันมีบางครั้งที่ไม่เกิดขึ้นก็มีแต่ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว 95% ทำนายถูกหมดมีเพียงแค่ 5% เท่านั้นที่นอสตราดามุสทำนายผิดนั่นเองครับและตรงนี้หลายๆคนก็จะตั้งคำถามว่าล่ะแล้วผมจะรู้ได้ยังไงอะว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันคือคำทำนายที่แบบมาจากโหราศาสตร์มาจากดวงดาวมาจากศาสตร์เหล่านี้ที่มันไม่ได้มีหลักฐานอะไรยืนยันนะครับคือตรงนี้ผมก็บอกคุณผู้ชมตรงๆนะครับว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันจริงๆแต่มันก็มีอีกหลายๆเหตุการณ์หลายๆอีเวนท์ที่น่าเหลือเชื่อว่ามันได้ทำนายจนตรงอย่างแบบไม่น่าเชื่อเลยครับถ้าให้ยกตัวอย่างแรกนั่นก็คือการปฏิวัติในฝรั่งเศสปี 1789 ครับโดยในบันทึกการปฏิวัติของฝรั่งเศสในปี 1789 เนี่ยได้มีบันทึกไว้ว่าในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นยุคที่มีการเรียกร้องจากประชาชนนักศึกษาแล้วก็แรงงานต่อพระเจ้าหลุยส์ที่16เนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายเพราะเขาเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนระบบการปกครองแบบใหม่ไม่ต้องการระบบการปกครองแบบเก่าที่มันกดหัวพวกเขาไว้ทำให้พวกเขาเนี่ยทำมาหากินลำบากใช้ชีวิตลำบากแล้วก็แบบคือแลนแค้นอะพูดตรงๆซึ่งการเรียกร้องครั้งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเหตุการณ์เรียกร้องที่ใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกเลยก็ว่าได้แล้วบทสรุปที่ออกมาของเรื่องนี้นั่นก็คือฝั่งพระเจ้าหลุยส์ที่16เนี่ยเป็นฝั่งพ่ายแพ้แก่ประชาชนจนสุดท้ายก็ต้องถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยกิโยตินหรือว่าเครื่อง ทิ้งดาบลงมาแบบสมัยก่อนนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเชื่ออีกแล้วพอนอสตราดามุสเนี่ยเขาได้มีบทประพันธ์หนึ่งที่ดันตรงกับเหตุการณ์นี้แบบ 100% อยู่นั่นก็คือบทประพันธ์นี้ครับซึ่งถ้าเกิดแปลไทยออกมานะครับมันจะแปลออกมาประมาณว่าประชาชนที่ถูกกดขี่ในทุกๆด้านได้มีข้อเรียกร้องแต่เจ้าชายและขุนนางชั้นสูงเนี่ยกลับไม่สนใจและทิ้งสิ่งเหล่านี้ไว้ในคุกและในอนาคตพวกเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นคนโง่ที่ไร้หัวครับแปลออกมาคืออะไรฮะประชาชนถูกกดขี่มีข้อเสนอเรียกร้องอ่ะก็อยากเปลี่ยนระบบการปกครองขุนนางชั้นสูงไม่สนใจทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปสุดท้ายอนาคตพวกเขาจะเป็นคนโง่ที่หัวมันก็ตรงกับพระเจ้าหลุยส์ที่16ป่ะที่แบบว่าโดนกิโยติน โอ้ น่าสนใจนะ อีกสักเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าพูดมายังไงทุกคนรู้จักแน่นอน นั่นก็คือเหตุการณ์ทิ้งปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิในช่วงสงครามโลกนั่นเองครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆเลยคือหลายๆคนน่าจะรู้จักการเรียนประวัติศาสตร์ในช่วงประถมหรือมัธยมมาแล้วแหละว่าในช่วงสงครามโลกเดือนสิงหาปี 1945 เนี่ยตอนนั้นญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำสงครามโลกและใช้คำว่าเป็น big boss ในสงครามโลกในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางญี่ปุ่นก็ถูกสหรัฐอเมริกาเนี่ยทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยมากกว่า 200,000 คน และคนที่รอดมาได้ก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับสารกัมมันตรังสีที่มันตกค้างจากระเบิด ซึ่งต้องบอกเลยว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือบางคนเนี่ยก็แบบว่าเป็นมะเร็งผิวหนัง บางคนเนี่ยรูปร่างก็แบบบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ผิดมนาไป ยีนในร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง คือใช้คำว่าเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเกิดขึ้นหลังจากที่นอสตราดามุสเนี่ยเขาได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยนะ และเขาก็มีบทประพันธ์หนึ่งเขียนที่มันดังตรงแบบน่าเหลือเชื่ออยู่ นั่นก็คือบทประพันธ์นี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดแปลไทยออกมาเนี่ยจะแปลประมาณได้ว่าใกล้กับประตูเมืองและภายในสองเมืองจะมีหายนะเกิดขึ้นแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งความอดอยากภายในโรคระบาด และผู้คนเนี่ยจะถูกกระจัดกระจายออกไปด้วยเหล็ก มีการร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าผู้เป็นอมตะที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบดูดีๆแล้วเฮ้ยมันก็ตรงนะสองเมืองมีหายนะ แล้วก็แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อดอยากโรคระบาด แล้วผู้คนเนี่ยถูกกระจายออกด้วยเหล็ก เหล็กก็เปรียบเสมือนกับลูกปรมาณูโอ้โหเฮ้ยฟังดูแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนมองว่านี่คือการทำนายของนอสตราดามุสที่เขาเคยทำนายไว้เมื่อหลายร้อยปีก่อนนั่นเองครับ ซึ่ง2เหตุการณ์นี้คือ big event ที่เกิดขึ้นแบบใช้คำว่ารอบโลกรู้จักแน่นอน และมันกลายเป็นว่ามันดังตรงกับที่นอสตราดามุสได้เขียนไว้ในหนังสือเล่มที่เขาเขียนเว้ย และที่สำคัญกว่านั้นคือจริง ๆ แล้วอ่ะมันยังมีอีกหลายเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเหตุการณ์ลอบสังหารของประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีหรือเหตุการณ์ 911 ที่ตึก World Trade Center ถูกเครื่องบินที่ถูกปล้นพุ่งเข้าใส่นั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์เหล่านี้ก็มีเขียนเป็นคำบทประพันธ์ที่ถูกตีความออกมาให้มีความหมายคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับคำทำนายของ Big Event หรือว่าเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในโลกของอดีตที่ใช้คำว่านอสตราดามุสเนี่ยเขาเคยทำนายไว้นั่นเองครับต้องบอกเลยว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเพราะมันตรงกันอย่างน่าเหลือเชื่อเลย แต่ก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่า 95% เขาทำนายถูกแต่อีก 5% คำทำนายเขาก็ไม่ได้เกิดขึ้น ซึ่งต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการทำนายไว้อีกด้วยนะว่า ในเหตุการณ์อนาคตข้างหน้า 10 ปี100 ปีจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเอาแบบที่ตีความให้เห็นชัดๆเลยนะ ที่ผมไปเจอมาคือ 1 ปัญหาโลกร้อนเนี่ยน่ากลัวมากขึ้น 2 ภาวะอดอยากเนี่ยก็น่ากลัวมากขึ้นเช่นกันจากข้าวยากหมากแพงแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่นอสตราดามุสเขาได้ทำนายเอาไว้เกี่ยวกับในโลกอนาคตนั่นก็คือเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นั่นเองครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะคือเขาก็ทำนายมาว่าเหตุการณ์ในอนาคตจะเกิดเหล่านี้เกิดขึ้น AI จะเข้ามามีบทบาทมนุษย์จะมีบทบาทน้อยลงความอดอยากโลกร้อนจะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคือเขาก็ทำนายเป็นบทประพันธ์ไว้อันนี้ผมแค่ตีความออกมาแล้วก็เอามาสรุปให้คุณผู้ชมฟังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่คำทำนายอื่นๆเนี่ยมันก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายและรวมไปถึงคำทำนายของการเดินทางข้ามเวลาการเดินทางไปนอกโลกและมนุษย์ต่างดาวก็มีเช่นกันครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะครับลองไปหาดูข้อมูลได้ว่า 1,000 บทประพันธ์เกี่ยวกับคำทำนายของนอสตราดามุสมีอะไรบ้างลองไปศึกษาเพิ่มเติมมาได้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมยกตัวอย่างมาไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกันเอาเป็นว่าถ้าเกิดข้อมูลในสัปดาห์นี้ผิดพลาดอะไรหรือผมพูดจาอะไรไปให้ใครไม่พอใจผมเอฟพงพิทักษ์ต้องกราบขอประทานอภัยวันนี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรอยากให้ผมหาเรื่องอะไรมาทำคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกไว้เลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ